ครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนการทำ เรือนไมล์รถไฟฟ้านะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการทำสีนะครับ เรือนไมล์รถไฟฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการขัด คราบ ไคลออกนะครับ ผมใช้กระดาษทรายเบอร์ 1,200 นะครับ ผมหาได้แค่ 1,200 นะครับ ถ้าท่านใดหาเบอร์ 1,500 หรือเบอร์ 2,000 ได้ก็ให้ใช้เบอร์ 1,500 หรือเบอร์ 2,000 จะดีกว่านะครับ แต่พอดีผมหาไม่ได้นะครับ ก็คือ วิธีการขัดนะครับ ก็ขัดเบาๆนะครับ เอาแค่คราบไคลออกนะครับ ไม่ต้องขัดเยอะนะครับ ก็เดี๋ยว หลังจากที่ผมขัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาชมกันอีกครั้งครับ ครับก็หลังจากที่ผมได้ทำการขัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นตามคลิปนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะทำการทิ้งให้แห้งนะครับ หรือตากให้เขาแห้งนะครับ แล้วก็ รอการทำสีนะครับ ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่ได้ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ ติดแผ่นโพลาไรซ์นะครับ ตรงหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ วันนี้ก็ต้อง ถ่ายทำที่พื้นด้านล่างนะครับ เพราะอุปกรณ์สายไฟ อยู่ด้านล่างนะครับ หน้าจอ แผ่นโพลาไรซ์เขาหลุดไปนะครับ เราก็จะเห็นแต่แสงไฟแต่จะไม่เห็นตัวเลขนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการติด แผ่นโพลาไรซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ แกะ ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ก็แกะออกมาได้เลยนะครับ ไม่มีน็อตนะครับ โอเค ครับ แล้วก็ เราจะต้องแกะแผ่นพลาสติกตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ ขันน็อต4ตัวนะครับ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะครับ โอเค น็อตมี4ตัวนะครับ ครับ ก็หลังจากถอดแผ่นแล้วนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะตามคลิปนะครับ แล้วก็แผ่นโพลาไรซ์ ตอนนี้นะครับ เป็นแผ่นโพลาไรซ์นะครับ ผมได้สั่งมาทาง Shopee นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การติดนะครับก็ต้องหาองศาที่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ติดแผ่นโพลาไรซ์นะครับ พอเราแผ่นโพลาไรซ์ไปใส่นะครับ ก็จะเห็นตัวเลขนะครับ แต่ความเข้ม ของตัวหนังสือเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับองศาที่เรา ค้นหานะครับ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัด สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอเห็นอยู่บ้างนะครับ หลังจากที่ผมได้หมุนหาองศาของเขาเนี่ย ก็จะได้ โอเค ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะต้องการสีเข้มอ่อนขนาดไหนก็สามารถหันมุมตามความต้องการได้นะครับ ส่วนของผมนะครับ ผมจะเลือก มุมนี้นะครับ ก็คือเป็นแนวตั้ง นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการติดตั้งแผ่นโพลาไรซ์ลงไปที่หน้าจอเลยนะครับ ครับก็ผมได้ทำการตัดชิ้นงานขนาดพอดีกับหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรามาดูวิธีการแกะกันนะครับแผ่นโพลาไรซ์นะครับก็จะมีพลาสติก คล้ายๆกับสติกเกอร์นะครับ เราจะต้องแกะแผ่น พลาสติกด้านหลังออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขา ติดชิ้นงานได้นะครับ โอเค นะครับฝั่งนี้จะแกะง่าย ในกล้องโอเค ในกล้องนะครับ เนี่ย จะต้องแกะให้ แล้วก็ ทำการติดนะครับ หา มุม ที่ดีนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดหน้าจอ วิธีการติดก็ต้องไล่ไปดีๆนะครับ อย่าให้เขามีอากาศนะครับ ถ้าใครมีแผ่นรีดพลาสติกก็ใช้ตัวนั้นได้ก็จะยิ่งดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ก็ติดตาม ความถนัดของตัวเองนะครับ ก็จะได้ตามคลิปนะครับ โอเค ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่แผ่นตัวนี้นะครับ กลับที่เดิมนะครับ ครับ หลังจากที่ใส่แผ่นตัวนี้เสร็จนะครับ ก็หน้าตาตามคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบกับเหมือนเดิมนะครับ ครับ ก็ หลังจากถอดสาย ของเรือนไมล์ออกมานะครับ ก็มา ถึงขั้นตอนการใส่ หน้ากากตัวนี้นะครับ ที่ได้ทำ ไปวันก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ ฝาครอบนะครับ ที่ได้ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ตั้งให้ตรงนะครับ แล้วก็กดได้เลยนะครับ แต่ว่ากดเบาๆนะครับ กด ถ้ารู้สึกยากไปก็ช่วยง้างกิ๊บเขาหน่อยก็ได้นะครับ นะครับ ก็จะได้ยินเสียงนะครับ ชิ้นข้างบนนะครับ หน้าตานะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นฝาครอบด้านล่างตัวนี้นะครับ ใส่กลับที่เดิมนะครับ นะครับ ก็จะเข้าล็อกของเขานะครับ ก็อยู่ลักษณะตามคลิปเลยนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ น็อต3ตัวที่ถอดเมื่อครั้งก่อนครับ 3ตัวนะครับ ที่ถอดเมื่อวันก่อนนะครับ ก็ใส่กลับไปที่เดิมนะครับ 3จุด โอเคครับผมก็ หน้าตานะครับ เรือนไมล์ยูด้าเก่านะครับ ก็ฟื้นคืนชีพกลับมานะครับ สภาพเหมือนใหม่นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กอีกครั้งนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ ครับผมก็ เห็นตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ ใน สภาพ ของเก่า เอามาฟื้นคืนชีพใหม่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในการทำ ฟื้นคืนชีพเรือนไมล์เก่าของรถยูด้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ